เอ้ยโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chinzoul Channel ฮะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฮะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กระทืบมันเข้าไปฮะ กดให้ปุ่มมันพังฮะ ติดตามกันเยอะๆครับผมจะได้มีกำลังใจในการลงคลิปนะฮะผมแล้วก็วันนี้เราจะมาว่าด้วยนะครับโหมดการฝึก ปืนลูกซอง shotgun นั่นเองนะฮะโดยหลักๆแล้วผมจะชอบฝึกตัวผมเองนะผมชอบฝึกปืน อ่าซองชักห้านัดกับปืนซองแฝดนะครับ แต่ถ้ามีเวลามากกว่านั้นจริงๆเนี่ยก็จะฝึกมันทุกปืนเลยฮะเพราะว่า อืมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกคนมันคือ ทุกอย่างเนี่ยมันคือ muscle memory เนาะ คือยิ่งเราฝึกเยอะมันยิ่งกล้ามเนื้อจดจำเนาะนะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะเราต้องพยายามหาจุดด้อยของเรา เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เราจะได้รู้ไงว่า สิ่งที่เรากำลังขาดอยู่เวลาเล่นเนี่ยคืออะไร นะครับอย่างเช่นตัวผมเนี่ย ต้องฝึกฟังเสียงให้มากขึ้นแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ ฝึกหามุมพีคเวลายิงให้เยอะขึ้น เพราะว่ายังรู้สึกว่า ตัวเองนั้นยังยังยังหาตำแหน่ง ศัตรูเวลาชาร์จหรือว่าเวลาโดนชาร์จ ยังหาได้ยากอยู่ยังช้าไป แล้วก็ เนี่ยครับอย่างที่เพื่อนเห็นเนี่ยคือ คือการขึ้น quick scope แล้วยิง quick scope เสร็จปุ๊บแล้วผมจะใช้ gyro gyro แล้วใช้นิ้วซ้ายนิ้วชี้ซ้ายยิงนะครับลองสังเกตดู ปุ๊บใช้นิ้วชี้ซ้ายยิง พอตัวหัวปืนนะครับเขาเรียกอะไรอ่ะเล็งปืนอ่ะมันจ่อตรงผมก็ยิงเลย พอเราซ้อมไปมากๆตอนแรกๆเราอาจจะแบบมันอาจจะช้าเว้ยทุกคนอาจจะแบบ ขึ้นแล้วค่อยๆเล็งแล้วยิงใช่ปะแต่พอเราซ้อมไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะเป็นแบบ ขึ้นเห็นยิงขึ้นเห็นยิงขึ้นเห็นยิงถามว่า พี่ฝึกมันทำเหี้ยอะไรเนี่ย เยอะเยอะเยอะ ลองนะครับลองดูลองฝึกดูฮะ จะบอกเลยว่าไอ้พวกเนี้ยได้ใช้เว้ย ถามว่าได้ใช้ตอนไหนอะพี่ มึงคิดดูนะเว้ยจังหวะบวกอะ ความเร็วประมาณเนี้ย quick scope ประมาณเนี้ยแล้วถ้ามึงยิงได้ประมาณเนี้ย มึงคิดดูนะเว้ยมึงได้เปรียบมากเลยนะ เพราะอะไรรู้ไหมมึงไม่ต้องไปนั่งเล็งเว้ยแค่แบบคลิกปุ๊บคลิกปุ๊บยิงเลยนะครับซึ่งปืนลูกซองต้องบอกเลยว่า ระยะประมาณสิบยี่สิบเมตรอะ แค่ขึ้น scope เงี้ยแล้วยิงอะ เข้าประมาณอกหรือหัวร่วงแน่นอนครับ ถ้ามันไม่ร่วงก็ย้ำมันไปอีกนัดหนึ่งเรียบร้อย แต่คนส่วนใหญ่อะชอบมองข้ามไว้ทุกคน เฮ้ย ปืนมันปืนแบบ มันไม่รัวไม่น่าใช้อะไรเงี้ย แต่คือสำหรับผมอะผมชอบที่สุดอะคือปืนลูกซอง แต่ถามว่าพี่ทำไมพี่ไม่ได้ลูกซองจนถึง จนถึงเขาเรียกอะไรอะจนถึงแบบ late game เลยเหรอพี่อะไรเงี้ย ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ฮะแต่ว่า แต่ว่า ถ้าใช้ลูกซอง กับปืน พวก ปืนกลนะฮะ คือมันจะเสียไปปืนหนึ่งคือปืน snipe ตอนท้ายๆเนาะแล้วตอนท้ายๆเนี่ยถ้าเราใช้ลูกซองใช่ป่ะมันเป็นพื้นที่โล่งถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ แต่ว่า คือมันต้องมันต้องคมมากเลยนะเว้ยแบบถ้าเกิดจะใช้ลูกซองแบบตอนวงท้ายๆอ่ะ อืมต้อง เขาเรียกอะไรเวลาเล่นเราต้องลองหาแบบ ลองหาปืนที่เราชอบจริงๆอ่ะแล้วก็ฝึกฝึกมันเยอะๆผมผมก็ต้องฝึกฝึกขึ้นอีกอ่ะผมรู้สึก อืม รู้สึกแย่นะ <laughs> ก็ คลิปนี้ก็บ่นไปเรื่อยเหมือนเดิมครับ คลิปบ่นไปเรื่อย กำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรดีแต่ว่าวันนี้ก็นั่งว่างๆก็เลยแบบ จัดไปสักหนึ่งคลิปฮะทุกคน เพราะอย่างที่ทุกคนเห็นนะว่าผมอะ ฝึกเยอะเห็นปะล่ะลูกซองสองร้อยสามร้อยนัดต่อวันนะครับ มันมีผลเยอะนะเพราะว่า วิธียิงอะไรพวกนี้มันเป็นแบบ muscle memory อ่ะ มันต้องมันต้องยิงจนกว่าแม่จำ feel ได้ว่า feel ยกขึ้นมาโดนแบบ ยกขึ้นมาเห็นหัวแล้วใส่เลยอะไรเงี้ย อืม อืม ก็ไม่มีอะไรแหละทุกคน คลิปมาบ่น เหงา บ่นเฉยๆนะครับ ก็ไม่ชอบก็ปิดคลิปไปเลยครับเพราะว่าไม่มีอะไรคลิปนี้ <laughs> บ่นไปเรื่อยอ่ะ จริง แต่ไอโหมดโหมดฝึกซ้อมใหม่อันนั้นก็ดีนะทุกคน อันนั้นก็ดีเหมือนกันฝึกสเปรย์ระยะไกลฝึกเป้าเคลื่อนที่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้า ยังไงจริงๆอ่ะผมก็ชอบโหมดนี้มากกว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน มันฝึกได้หลายปืนมากกว่า ไม่หรอกมันก็ฝึกได้เท่ากันแหละแต่แบบไม่รู้ว่าผมชอบโหมดนี้มากกว่าผมชินไง ซ้อมโหมดยังไงผมก็ชอบซ้อมโหมดนี้อยู่ดี ไม่ได้มีสาระคลิปเนี่ยจริง บ่นไปเรื่อยอะ วนไปวนมาทุกคน สิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญเลยนะ คือว่า ในความคิดผมนะ คือเราต้องซ้อมบ่อยๆ ไม่ว่าจะซ้อม ลงห้องซ้อมเอ่ย เล่นโหมดคลาสสิกเอ่ย ฝึกอารมณ์เอ่ย ฝึกวิธียิง ฝึกมุมพีคตัว ทุกอย่าง ต้องฝึกหมด เพราะว่ามันคิดว่ามันจำเป็นนะ อืม อืม ก็บ่นไปเรื่อยนะคลิปนี้ ไม่มีอะไรมาก ยังไงก็นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปหน้าด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้บ่นไปเรื่อย โอ้ยเยอะเยอะยิงโอ้ย ไปไปชุบ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ โอ้โหยังไม่หยุดอีกไอ้ยิบหาย ยิงกอกหูอีก แต่จริงๆไอ้เป้าตรงเนี้ยทุกคนมันใช้ยิงไอ้นี่ได้นะพวกไอ้ห่า ปืนกลอะ บ้า บ๊ายบายขอบคุณมาก เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย